สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Chrome บน พี ซี นะครับหรือว่าบนโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Chrome เนี่ยเขาได้มีอัปเดตตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเจ้าโหมดประหยัดหน่วยความจำนะครับหรือว่าทำให้มันกินแรมน้อยลง
อืม
ทำให้คอมของเราเนี่ยใช้งาน Chrome ได้เร็วขึ้นนะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆไปเปิดกันครับผมทำตามนี้ได้เลยอย่างแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยอัปเดต Chrome เลยเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยไปอัปเดตก่อนนะครับกดไปที่จุดๆๆสามอันนี้ครับผมแล้วก็ไปในส่วนของความช่วยเหลือนะครับเมนูรองสุดท้ายนะแล้วก็กดไปที่เกี่ยวกับ Chrome ตรงนี้แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเขามีอัปเดตเขาจะขึ้นอัปเดตให้เราอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเกิดของใครอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบเดียวกับผมนะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบนี้อ่ะแต่สำหรับคนที่มีอัปเดตแล้วก็เขาให้
Okay.
restart ก็อย่าลืม restart เข้าไปด้วยนะครับจากนั้นก็กดตามเข้ามาตรงที่เมนูจุดๆๆตรงนี้ได้เลยแล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับนะมันจะเข้ามาหน้าเดียวกันแบบนี้ เพื่อนๆก็ไปที่เมนูประสิทธิภาพเหมือนกันครับผมตรงนี้เลย จากนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะมีแค่เมนูเดียวนะครับก็คืออันนี้การประหยัดหน่วยความจำนะครับหรือว่าแรมนั่นเองถ้าเกิดของใครเนี่ยขึ้นปิดอยู่นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆกดเปิดขึ้นมาเป็นสีฟ้าแบบนี้ได้เลยและเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็ปิดหน้านี้นะครับและผมแนะนำให้ปิดโครมเปิดใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วค่อยมาใช้งานนะครับเพียงเท่านี้เจ้า Chrome เนี่ยก็จะกินแรมคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยน้อยลงแล้วนั่นเองถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ